มาที่ข่าวกันต่อไปเลยค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ ก็เป็นข่าวของเทศบาลตำบล nakhonchum เปิดศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชนให้การรักษาประชาชนค่ะ ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบล nakhonchum นายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรีตำบล nakhonchum ได้เปิดศูนย์ให้บริการรักษาพยาบาลแพทย์แผนปัจจุบัน และนวดแผนไทยแก่ประชาชนในพื้นที่ทุกวัน ตามโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยมีนายแพทย์ประดิษฐ์ ลุ่งพิบูลโสภิตเป็นแพทย์ประจำศูนย์ มีบริการทางการแพทย์ประกอบด้วย หน่วยผู้ป่วยนอกสำหรับโรคทั่วไป และผู้สูงอายุ จัดเจ้าหน้าที่พยาบาลออกตรวจเยี่ยมในสถานที่ชุมชน เพื่อดูแลและให้คำแนะนำวิธีป้องกันโรคติดต่อ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยพิเศษที่ต้องดูแลทางด้านร่างกายและจิตใจ เช่นผู้พิการด้อยโอกาส และผู้ติดเชื้อ HIV นายวสันต์ยังกล่าวอีกว่า ศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชนเทศบาลตำบล nakhonchum เป็นหน่วยงานจัดระบบบริการรักษาพยาบาลเป็นหลัก ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า คนไทยแข็งแรง เมืองไทยแข็งแรง ภายในปีพุทธศักราช 2560 โดยใช้แนวคิดในการทำงานคือ รักษาคนไข้รักษาไข้ได้ผลกว่ารักษา ขอไปค่ะ คือรักษาคนได้ผลกว่ารักษาไข้ ประสิทธิภาพปลอดภัย เทคโนโลยีทันสมัย บริการว่องไว ใส่ใจอาทรค่ะ